สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เกษม คมสันต์จำใจแขวนไมค์ไร้งานร้องเพลงพลิกชีวิตจับตะหลิวเลี้ยงชีพ ห่างหายจากงานเพลงไปนานหลายสิบปีสำหรับนักร้องหนุ่มเสียงดีจากจังหวัดบุรีรัมย์อย่างเกษม คมสันต์เจ้าของผลงานเพลงดังหลายเพลงอาทิจดหมายฉบับสุดท้ายที่หลังจากหายไปจากวงการได้หันไปประกอบอาชีพอื่นเนื่องจากสถานการณ์หลายๆอย่างในปัจจุบันทำให้เกษม คมสันต์ไม่สามารถอาศัยการร้องเพลงเพื่อเลี้ยงครอบครัวทางเดียวโดยเกษม คมสันต์ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าขอผันตัวจากการเป็นนักร้องหันมาเป็นพ่อค้าขายขนมจีนล่าสุดก็ยังออกมาโพสต์อีกว่ากราบขอบคุณกำลังใจจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆแฟนคลับที่น่ารักและลูกค้าทุกๆท่านที่มาอุดหนุนตลอดวันนี้ขอขอบคุณพี่ชายพี่สาวที่เคารพรักพี่ยิ่งยงยอดบัวงามเจ๊ทิพย์ที่มาเหมาขนมจีนรวมทั้งเพื่อนๆกลุ่มนักร้องสายบุญคุณสอนคุณวิทย์ไฮเปอร์และน้องหนิงจอมขวัญกัลยาอาภูพานเพชรปฐมพรอาจารย์เรืองรองไพลินขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่ช่วยนำเสนอข่าวที่ลืมไม่ได้ขอบคุณเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านที่ช่วยไลค์ช่วยให้กำลังใจขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านเช่นกันครับสำหรับสาเหตุที่เจ้าตัวนั้นหันมาขายขนมจีนเพราะก่อนหน้านี้ทำกินเองอยู่แล้วกว่า ยี่สิบ ปีพยายามสะสมรสชาติขนมจีนแต่ละภาคเพื่อมาปรับให้เป็นรสชาติของตัวเองจนกลายเป็นสูตรปัจจุบันซึ่งทุกครั้งที่ทำกินเพื่อนก็บอกว่าอร่อยมากอยากกินอีกซึ่งยอมรับว่าเคยมีความคิดอยากจะเปิดร้านขายอยู่เหมือนกันแต่ที่ผ่านมาก่อนสถานการณ์งานเยอะมากต้องเดินทางตลอดปลีกตัวไม่ได้เลยบวกกับตนมองว่าหากจะเปิดร้านก็ต้องอยู่ขายที่ร้านเพราะเวลาแฟนคลับมาจะได้เจอหน้าไม่ใช่เปิดร้านตั้งไว้แต่ไม่มีตัวเองก็เลยมองว่าถ้าปล่อยแบบนี้ไปก็คงไม่โอเคจึงใช้โอกาสนี้ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าขายขนมจีนเต็มตัวเพื่อหารายได้เข้าบ้านบ้างซึ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นตนต้องบอกเลยว่าทำให้คิดย้อนกลับไปในอดีตหลายๆอย่าง ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ